ขอเสียงตบมือให้กับการแสดงด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นศิลปวัฒนธรรมนะฮะในเมืองสุรินทร์ของเรานั่นเองนะครับผมเอาละครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะถ่ายรูปกับนางอัปสราของเรานะผมก็สามารถนะถ่ายรูปได้เลยนะครับผม